ช่วงนี้ครับ Pop Issue นะครับผมวันนี้เนี่ยผมแล้วก็พี่กัปปี้จะพาคุณผู้ชมครับมาพูดคุยกับเจ้าของหนังสือเล่มนี้เลยนะครับผมชื่อหนังสือเล่มนี้คือความรักคือการตกหลุมรักหลาย ๆ ครั้ง เท่าที่พูดคุยนะครับคร่าวๆนะฮะจะเป็นเรื่องราวความรักของเขากับแฟนที่คุณผู้ชมน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว กับการเดินทางระหว่างไปฮันนีมูนต่างๆไม่ว่าจะเป็นอิตาลีนะครับผมหรือว่าสาธารณรัฐเช็กแล้วก็ยังมีอังกฤษหรือว่าลอนดอนด้วย เรื่องราวต่างๆ จะเกิดขึ้นเป็นอย่างไรบ้างความรักเขาบอกว่ามีอกหักปุ๊บแล้วเดี๋ยวกลับมารักกันใหม่นะฮะจริงๆแล้วเป็นยังไงพูดคุยกับเขากันเลยดีกว่าต้อนรับพี่ทิมด้วยนะครับ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณทิม
ครับสวัสดีครับ
นี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
่
นะฮะ
สวัสดีผู้ชมทางบ้านครับ
พี่ทิม
เออ
นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นสามี
อืม
นะของพี่ต่าย
ครับผม ใช่ครับ
โหเรียกสามีเลยเหรอ
Season Change
เรียกสามีเลยเหรอ
ถูกต้องถูกต้องใช่ไหมพี่
ด้วยความภูมิใจครับด้วยความภูมิใจ
เออ ถูกต้องตาม
ด้วยความ
ฮะ
กฎหมาย
ภูมิใจนี่แหละนะฮะ
ครับผม
เรามาพูดคุยถึงหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กเรื่องนี้กันดีกว่าเนาะนะฮะพิมพ์ครั้งที่2แล้ว
ครับ ครับ
ที่มาที่ไปเป็นยังไงฮะในช่วงแรกเลย
ต้องบอกก่อนว่าผมเป็นลูกหม้อของอมรินทร์ก็
ครับผม
เออฮะ
คือลูกหม้อของสุดสัปดาห์เป็นคอลัมนิสต์ของสุดสัปดาห์ที่บก.พิมล
สุดสัปดาห์ฮะ ครับ ฮะ
ครับผม
ให้โอกาสที่จะเขียนมาตั้งแต่
อืม
น่าจะ 7-8 ปีแล้วฮะ
ตอนนั้น
โอ้
จนรวมเล่มออกมาแล้วเป็นเล่มหนึ่งก็คือเล่มไม่สนว่าเก่งมาจากไหนตอนนั้นเนี่ย
เขียน
อืม
เป็นนักเรียนศึกษาปริญญาโทเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่อเมริกา
ครับผม
ครับ
ก็จะเก็บประสบการณ์จาก การเรียนรู้ในห้องเรียนนั้นแล้วก็เอามาถ่ายทอดให้
อืม
สุดสัปดาห์
อ
แล้วก็แฟนๆได้อ่านื
ได้อ่าน
ม
กัน
แล้วก็มารวมเล่มเป็นหนึ่งเล่มที่หนึ่ง
ครับ
ผ่านไป3 ปีก็นึกว่าคนลืมเรียบร้อยแล้ว
เออ เออ นึกว่าหลายคนไม่พูดถึงแล้วอย่างงี้ฮะ
แล้วก็เป็นช่วงสำคัญของชีวิตคือช่วงที่ มีความรักแล้วก็แต่งงานกับ
ครับผม
แต่งงานใช้ชีวิตครอบครัวอืม
คุณต่าย
ครับผม
แล้วก็แต่งงานกันไปเมื่อ3 ปีที่แล้วแล้วก็มีการฮันนีมูนทั่วไปซึ่งฮันนีมูนนี่ก็คงคิดว่ามันเป็น
ครับ อืม
tradition หรือว่าเป็นพิธีการของทางฝรั่งมากกว่าสำหรับคนไทย
อ่าเออ
ใช
แต่
นั่นน่ะสิ่
สำหรับฝรั่งแล้วเนี่ยจริงๆ
ฮะ
ครับผม
แล้วเขามีความสำคัญคือว่าเขาจะมีไดอารี่ในการเขียนการฮันนีมูนกัน
อ๋อคือการไปแต่ละพื้นที่เราก็ต้องเขียน
อ๋อ
แล้วรู้ไหมว่ามีไว้เพราะอะไรในมุมของฝรั่ง
บันทึกเรื่องราวด้วย เออเพราะ
จะได้
คือ
อะไรฮะ
ไม่ลืมไงพี่
มีไว้ไม่เวลาทุกข์เอามาอ่าน
ใช่ไหม
เวลาทะเลาะเราทะเลาะ
พอทะเลาะกันปุ๊บ
แล้วก็มาอ่านดู
กันจะได้มาอ่านแล้วก็
ความสุขที่มันเกิดขึ้น
จำไว้ว่าไอ้ตอนวันแต่งงานตอนที่เราขึ้นเวทีไปพูด
อืม อ
อ่าฮะ
ว่าเราสัญญาว่าเราจะดูแลเขาอย่างดีว่าเราจะรักเขาตลอดไปว่าเราจะ
ืม
ครับ
อ๋อ
อยู่กับเขาตอนทุกข์และสุขแต่คนเราบางทีมันชอบลืม
ฮะ
ใช่
หรือเวลาไปฮันนีมูนสุขพอทุกข์ที่ไหนแล้วก็ทะเลาะกันคนนู้น
<laughs> เออ
ลืม
อืม
ผิดโทษกันอะไรอย่างเงี้ย
ความสุขที่เคยผ่านมา
อืม
มันก็ไม่สามารถที่จะตกหลุมรักกันหลายๆครั้งได้มันก็ตกหลุมรักกันครั้งเดียวแล้วที่เหลือก็อยู่กันในความทุกข์ทรมานหรือ
อืม ฮะ
หม่นหมอง
อ๋อใช่
ไม่ก็เลิกกันไปเลย
กันไปอะไรอย่าง
ใช่ใช่
ทีเดียว
นี้
ใช่
มันก็เลยเป็นประเพณีของทางต่างประเทศของฝรั่งซึ่ง
ฮะ ต่างประเทศฮะอืม
ผมก็คิดว่ามันไม่เสียหายอะไรแล้วก็
ครับ
ครับ
มาใช้แล้วก็เขียนเป็นไดอารี่ขึ้น
อืม อืม
ก็คือหมายความว่าเนี่ย
พอ
คือตอนแรก
คือไดอารี่ตลอด
คือ
ส่วนตัวด้วย
การเดินทางไปฮันนีมูน
เป็นไดอารี่ส่วนตัวด้วย
ส่วนตัวด้วย ก็คือเขียนเฉยๆตอนแรกก็คือเขียนเป็นไดอารี่ปกติอะไรอย่างงี้อืม
เราเขียนไว้ตั้งใจ ถูกเพื่อที่จะเอาไว้
นะฮะ
คอยเตือนใจตัวเอง
คอยเตือนตัวเอง <laughs> ต้องเตือนตัวเองด้วยไง
แสดงว่าก็มี
ไม่เตือนคุณต่ายนะเตือนตัวเองอย่าง
เอาไว้อ่านเอง
ส่วนตัวพี่ทิมเองเนี้ยตลอดการเดินทางไปฮันนีมูนก็มีใช่ไหมช่วงที่ทะเลาะกัน
งี้ เออ ฮะ อืม
แน่นอนแน่นอนเหมือนความรักมีทุกข์สุขธรรมดาเดี๋ยว
ครับ
ปกติ
ก็มีช่วงที่สุขม
อืม
ีช่วงที่สุข
ทุก
สุขก็
แล้ว
ทุก
มี
ก็ช่วงที่
อืม
ทุกข์ก็มี
ทุกข์ก็มีเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนความรักทั่วๆไป
อืม
และอย่างช่วงของการฮันนีมูนที่หลายๆคนคิดว่ามันน่าจะเป็นช่วงที่ทั้งคู่เนี่ยจะมีความสุขกันตลอดทริปเลย
ครับ
มันก็ไม่
เออ
ความจริงแล้วเป็นยังไงพี่
จริงๆ มันก็ไม่ได้ยั่งยืนไง
ใช่ไหม
คือมันก็เป็นความสุขแบบ
เออฮันนีมูนไม่ใช่ความสุขตลอดเออต้องมีบ้างอย่างงี้
มันก็เป็นความสุขแบบหลอกๆแต่ว่ามันคือ การที่ได้ ใช้เวลาร่วมกันอย่าง
อืม
อืม
สามีภรรยาในช่วงแรกๆ
ครับ
อือฮึ
ก็เป็นช่วงที่เราควรที่จะ เรียนรู้ที่จะเข้าใจกันแล้วก็ยอมรับซึ่งกันและกัน
อ๋
อื
ใน
ม
อ
ช่วงนั้นตอนที่แต่งงานบนเวทีเนี่ยผมบอกว่าผมสัญญา3ข้อ3
ครับ
ครับ
สอเสือคืออันหนึ่งคือจะสม่ำเสมอ
อือฮึ ครับ
ครับ
จะซื่อสัตย์แล้วก็จะเสียสละ
ครับ
โอ
อ่า
ไอ้ส้ม่ำเสมอกับซื่อสัตย์มันง่ายมันเป็น concept ที่ใครก็ต้องเข้าใจ
เออๆๆ
ครับผม
สม่ำเสมอก็
ก็ต้อง
ดีสม่ำเสมอ
เออดีเสมอ
ดีอ่าใช่
ใช่ไหม
วันแรกคุยไงวันนี้ก็คุยอย่างงั้น
ซื่อสัตย์ก็คือซื่อสัตย์ยังไงก็รู้อยู่แล้วแต่ว่า
ซื่อสัตย์ก็คือจะไม่มีใครอ่าใช่
ใช่
ไอ้การเสียสละของการเป็นคนของคู่กันเนี่ย
ฮะ
อืม
ผมว่ามันไม่ง่ายนะ
อ๋อ ครับเอ๊ะ
นี่
มันเป็นช่วงที่เวลาพอไปฮันนีมูนแล้วได้อยู่ด้วยกันจริงๆปกติถ้าเกิดเป็นแฟนกันก็โอเคตอนกลางคืนแล้วก็ส่งคืน
เออ ฮะ อาใช่
คุณพ่อคุณแม่เขาแล้ว
ใช
ครับ
ก็กลับบ้านต่างคนต่างอยู่แต่
่
อือฮึ
ว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริงๆเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เรารู้ว่าอะไรสำคัญกับเราเราจะเก็บไว้เราจะไม่ยอมเปลี่ยนตัวเอง
อ๋อ
ส่วนไหนที่เรายอมเขาได้เราจะยินดีที่จะเสียสละมันก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะใช้เวลาอยู่ด้วยกันหลังจากที่เหนื่อย
อือฮึ โอ้โฮ ครับ
อ่าฮะ
กับการเตรียมตัวงานแต่งงานมาเรียบร้อยแล้ว
อืม
อืม
มันก็เลยเป็นสิ่งที่ คุยกันกับภรรยาแล้วก็คอย
ครับ
ครับ
เขียนมาว่าเราเคยมีความคิด
อืม
อย่างนี้ในการที่เราจะประคองความรักในการที่เราจะบริหารความรักให้มันมีความสุขอย่างยั่งยืน
อือฮึ
ครับ
ให้อยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตได้เนี่ยทำยังไง
อืม นี่คือแค่พูดเรายังอยากจะรับรู้เรื่องราว
ก็เขียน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 ไว้ฮะ
ของคุณทิมเลยนะว่าแบบเฮ้ยมันเป็นอย่างไรเลยเราฟังดูความรักมันคือมันดูบวกๆเนาะคือบวกๆแล้วก็ดูสดใสถ้าเกิดได้อ่านเล่มนี้ผมเชื่อว่าความรักทุกคนน่าจะมีความสุขเพิ่มมาก
เออ
เพราะจริงๆรักมันจะดีไม่ดีมันคือพลังงานชนิดหนึ่งที่มันมาจากตัวเราไง
ขึ้นด้วยเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดเราคิดว่ามันไม่ดีหรือเรารู้สึกจะคอยจับผิดเขาตลอดเวลายังไงมันก็ไม่ดี
ครับ อา
อืม
ถึงแม้ว่าสถานการณ์แห่งความเป็นจริงมันจะดีแค่ไหนเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีมาจากใจพอสมควร
อ๋อ ครับผม
อืม
แล้ว
นอกจากนั้น
เออ
ในนี้
ครับ
จะมีอะไรอีกบ้างฮะนอกจากเรื่องของความรัก
อืม
พอเอามาเขียนแล้วก็อยากจะให้ผู้อ่านได้ทั้งความรู้สึก
อือฮึ
ของผมกับ
อืม
อืมครับ
ภรรยาแล้วก็ได้ความรู้ไปด้วยในตัวมันก็เลยเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการท่อง
ความรู้เกี่ยวกับ
การท่อง
เที่ยว
ท่องเที่ยว
เที่ยวอา
คูณด้วยความรักซึ่งความรักก็ซึ่งการท่องเที่ยวก็มีหลายแบบ
อืม
ครับ
ใช่ครับ
การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเชิงสังคม
อืม
อืมอืมอืม
ครับ
เชิงสถาปัตย์ใช่ไหม
ครับ
อืมอา
architecture ภาษาไทย
ใช่ใช่ไปดูสถาปัตยกรรมของ
ใช่ๆ
หลายสิ่ง
เขา
เออ
หลายอย่างก็คือให้รวมกันดีบางคนที่เขาอยากจะ เข้าใจว่าการแต่งงานเป็นยังไงความรู้สึกก่อนและหลังเป็นยังไงก็สามารถหาอ่านได้ในเล่มนี้
ครับ อือฮึ
อื
อื
บางคนที่อาจจะ
ม
สนใจเรื่องอื่นด้วยก็อาจจะได้รู้ว่าทัสคานีคือแคว้นแคว้นหนึ่งของ
อืม
อ่า
อิตาลีที่มีฟลอเรนซ์เป็นเมืองหลวงแล้วก็มีอะไรที่น่าเที่ยวมั่ง
อิตาลีใช่
อ๋
อืม
บางคนที่เขาแค่อยากจะไปเที่ยวตามเนี่ย
อ
ครับผม
อืม
เขาก็เอาเล่มนี้ไปแล้วก็ดูตามว่านี่เป็นสิ่งที่ทั้งสองคนได้คัดเลือกมาแล้วว่ามันเป็นสิ่ง
ก็ได้ด้วยอีก
น่าไป
ที่น่าไปคือมันไม่ใช่ว่า
นะเอ
เออ
ไปถึงแล้วไปช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้า
อ
ส่วนใหญ่ไปช้
อย่างเดียวอะไรอย่างนั้นนะ
มันมีอย่างอื่นให้ได้สัมผัสด้วยอะไรอย่างงี้
อปปิ้ง ไปชมกันดูนะฮะข้างในนี้ก็ยังมีภาพสวยๆด้วย
เออ ครับ อืม
นะฮะได้ยินพี่ทีมบอกว่า
ครับผม
เป็น
ก็ถ่ายกันเอง
ฝีมือการถ่ายช่วยกันถ่ายนะคุณทีมถ่ายบ้างคุณต่ายถ่ายบ้างอย่างนี้นะฮะก็เป็นภาพที่
ช่วยกันถ่ายช่วยกันถ่าย ใช่ใช่
ถ้าเราดูมันคือความรู้สึกที่ถ่ายทอดออกมาเนาะ
นี่อย่างนี้ อันนี้คือที่ไหนครับ
อันนี้ก็คือเป็นฟลอเรนซ์นะฮะขวามือรูปขวามือเนี่ยคือเป็นบ่อน้ำร้อนออนเซ็นของคนอิตาลี
ที่เป็นคุณต่ายเนาะ ฮะ อ๋อเหรอ
คนเราชอบนึกว่าออนเซ็นต้องเป็นญี่ปุ่นถูกไหมฮะ
ใช่ฮะ
แต่จริงๆเนี่ยคนโรมันเขาเรียก Roman bath หรือว่าการอาบน้ำแบบโรมันเนี่ยมันก็
ฮะ
อ๋อ
จะมีน้ำที่มาจากภูเขาไฟระเบิดสมัย
ธรรมชาติ
ครับ
ก่อนที่เป็นกลายเป็นน้ำร้อน
ด้วยอย่างเงี้ยอ๋อ
ก็ให้อารมณ์ผ่อนคลายไปอีกแบบหนึ่งแบบฝรั่งไม่เหมือนกับ
อันนี้เรา เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย
แบบญี่ปุ่นแบบนะน้ำอุณหภูมิ
ครับ
42 องศา แล้วก็
อืม
สามารถที่จะพักผ่อนแล้วก็ผ่อนคลายจากการเดินทางได้เพราะไปฮันนีมูนทั้งหมดนี่น่าจะเดือนกว่าฮะไป
อ่าฮะ
ครับผม
นานพอสมควร
อ๋อครับต้องบอกว่าแค่ Pocket Book เล่มเดียวคุณผู้ชมได้รับรู้ถึงความรู้สึกเรื่องของความรักด้วยนะฮะแล้วก็ยังได้เรื่องของ
อืม
ข้อมูลต่างๆเรื่องท่องเที่ยวด้วยทัศนคติ
ทัศนคติด้วยนะ ใช
ของคุณทิมด้วยแล้วก็คุณต่ายด้วยเลยที่จะได้ทำให้เรามีความรักดีๆเกิดขึ้นด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะ
่ ใช่ครับ
ครับ
Spring Book นะฮะก็นำเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมารวมกันแล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็น Pocket Book นะฮะ
ใช่ ข้างในใครที่อยากจะรู้นอกจากเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวว่าจะไปที่นี่ควรจะไปที่ไหนแวะอะไรยังไง
อยากอ่านนะอยากอ่านแล้วอ่ะ ฮะ ครับ อืม ฮะ
เรื่องของอาหารก็มีอยู่บ้างมีสอดแทรกนะฮะที่น่าสนใจก็อย่างที่ผมเห็นมีพาสต้าใช่ไหมฮะเ
มีไหม
ใช่ใช่
ป็นรากูพาสต้าเหรอฮะ
ใช่พาสต้านี่ก็คือความจริงคล้ายๆกับข้าวไทยนะคือมัน
อ๋อ
แล้วฮะ
มีหลายพันธุ์หลายเชื้อชาติหลายอะไรมันไม่ได้ออกมาเป็นแค่อาหารอร่อยๆของเราถ้าเกิดเราเริ่มศึกษาว่าเบื้องหลังของมันมีอะไร
ฮะ
มาจากข้าวคนละสายพันธุ์
อืม อ่าฮะ
ในแต่ละประเทศของอิตาลี
อ๋อ
วัฒนธรรมในการกินของแต่ละคนบางคนรีบกินบางคนไม่รีบกินอะไรพวกนี้เนี่ย
ครับผม อืม
พอเอามารวมกันมันก็กลายเป็นเรื่องที่สนุกดีแล้วก็พอ
เออ
มีภรรยาซึ่งชอบเรื่องเกี่ยวกับการทำอาหาร
ครับ
ครับ
อ่าฮะ
พอจบกอร์ดองเบลอชอบทำอาหารอะไรพวก
อ่า
ครับผม
นี้อยู่แล้วเนี่ยมันก็เป็นการใช้เวลาแบบฮันนีมูนจริงๆแล้วก็
อืม
ผมก็มีความสุขเขาก็มีความสุขด้วยไป
อ
ครับ
ในตัวเป็นืหลายมิติในการเที่ยวหลายมิติใน
ม
ครับผม
การใช้ชีวิตคู่ด้วย
อืมอืมนะฮะหลังจากนี้นะครับจะเขียนอีกไหมอย่างไรเดี๋ยวเราเล่นเกมก่อน
ครับผม ใช่เรามีมาแจก
น้องวี นี่ฝั่งนี้เราอยากอ่านแล้วว่าเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านก็น่าจะอยากอ่านด้วยเหมือนกันเนาะนะฮะ
ใช่ นะฮะกับเรื่องของการเดินทางกับเรื่องของความรัก
แจกเลยครับน้องวีนะฮะ ครับ
เรื่องหลายๆอย่างทัศนคตินะฮะเรามีมาแจกกันทั้งหมด5เล่มด้วยกัน
อืม ใช่ครับนะฮะ
นะฮะเราจะถามว่านี่ใครเขียนเนี่ยโหอ่านยากมากเลย
เขาถามว่าใครแล้วก็อะไรนะฮะที่ทำให้คุณตกหลุมรักหลายๆครั้งนะฮะ
เออ อ๋อ
ขอเน้นนะฮะว่าใครหรืออะไรก็ได้
ใคร
ใครหรืออะไร
บางทีเราไม่ต้องรักกับคนก็ได้ไงคือ
ใช
เออ่
เรารักกับงานที่เราทำเรารักกับสิ่งของเรารักกับกิจกรรมอะไรก็ได้แต่ว่าอยากจะรู้ว่า
อ่า เออ ถูกต้องนะฮะ
มันมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอยากจะรักมาหลายๆครั้งหรือว่ามันมี
อ
passion กับมันอะมันนั่นคือ
ืม
อืม
สิ่งที่ ทุกคนควรจะหาให้เจอในชีวิตหนึ่งครั้งนะผมว่า
โอ้ใช่นะฮะ
ครับผม นึกคำตอบออกแล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยก็โทรมาตอบคำถามกับเราได้เลย 092 246 5697 มีมาแจกกันทั้งหมด
ครับ ครับ
5 เล่มด้วยกันนะครับรีบโทรเข้ามานะฮะก่อนที่จะหมดซะก่อนนะคุณผู้ชมนะ
ฮะ แล้วก็เป็น5เล่มพิเศษที่พร้อมลายเซ็นด้วย
ใช่มีลายเซ็นนะฮะของพี่ทิม
นี่นะฮะ เออ
ด้วยนะครับผมอยู่ภายใน
นี่นะฮะ
นี่เลยนะฮะ
ยังเขียนต่อไปเรื่อยๆไหมฮะยังมีเรื่องราวอะไรที่ถ่ายทอดออกมาให้พวกเราได้อ่านกันไหมฮะ
จริงๆสำหรับผมแล้วการเขียนคือเป็นวิธีผ่อนคลายเป็นวิธีนั่งสมาธิอย่างแล้วก็เวลาชีวิตเราไปเจออะไรขึ้นมาเนี่ยเราสามารถที่จะมาแยกมันเป็นหมวดหมู่แล้วเก็บใส่ลิ้นชัก
อืม ครับ อืม
แล้วเอากลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่างที่ถ้าเกิดใครเคยอ่านเล่มแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองเนี่ยสังคมเกี่ยวกับการเรียนหนังสืออะไรเนี่ย
อืม ครับ อืม
ครับผม
มันจะค่อนข้างจะหนัก
ครับ
พอมาเล่มนี้ก็สามารถเขียนเบาได้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นผมไม่ได้คิดว่ามันจะต้องเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งแต่ว่าการเขียนมันเป็นสิ่งที่ควรจะทำทุกวันแล้วก็
อืม อืม อะฮะ
ทำให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วจริงๆ
ครับ
ครับ
แล้วเป็นนักธุรกิจก็สามารถที่จะผ่อนคลายและสามารถทำควบคู่แล้วก็ทำให้ธุรกิจทำได้ดีขึ้นด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเล่ม 3กับเล่ม4กำลังเขียนอยู่
อือฮึ ครับ อือฮึ ดีขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นอือฮึ
อ่
เอาล่ะต้อ
แล้วก็
า
งรอต้องรอ
คงจะ ทำกับสำนักพิมพ์คู่บุญ Spring Books ต่อ
Spring Book ด้วยนะฮะ
อีกเหมือนเดิมแล้วเล่ม3เล่ม4ก็กำลังจะออกมาเร็วๆนี้
ใช่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องติดตามนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครพลาดจาก5รางวัลเนี่ยฮะสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ร้านนายอินทุกสาขาทั่วประเทศนะครับนะฮะรวมถึงแผงหนังสือชั้นนำใหญ่ๆได้ด้วยนะฮะเรามีแน่นอนนะครับนะฮะ
อืม ใช่แล้วครับ อืม
มาเรื่องส่วนตัวกันนิดนึงบ้างดีกว่านะฮะตอนนี้ทำธุรกิจส่วน
อ่ะ
ครับผมทำ
ตัวใช่ไหมฮะอย่างไรบ้างฮะ
เป็นผู้ผลิตน้ำมันรำข้าวครับผมตอนนี้
ฮะ
อืม
มี เน้นที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับรำข้าวซึ่งปกติรำข้าวนี่คือคนไทยจะรู้จักอยู่ 2-3 อย่าง
ครับอ่า
1 ถมที่
เออ
ครับ
2 ทำปุ๋ย
ใช่ ครับ
3 เลี้ยงสุกร
<chuckles>
เออ
ครับผม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีคุณค่ามากมายอยู่ในนั้น
เอามาแปรรูป
อ๋อ
สามารถเอามาแปรรูปแล้วก็มาเป็นดึงน้ำมันที่มี
เป็นน้ำมัน
พูดง่ายๆอย่างเช่นมีสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าน้ำมันมะกอกจริงๆถึง3 เท่า
อืม อืมอะ
ที่มีการรับรองโดยมหาวิทยาลัยเรียบร้อยแล้ว
ฮะ ครับผม
มันเป็นของดีที่คนไทยยังไม่รู้
ครับ
อืม
แล้วก็ทุกวันนี้ส่งออกไปต่างประเทศเยอะ
อือฮึ
อืม
ญี่ปุ่นเกาหลีออสเตรเลียนิวซีแลนด์อินเดีย
ครับ อืม
ญี่ปุ่นเนี่ยมีความต้องการสินค้าสุขภาพเยอะ
อ๋อ
แต่ว่าไม่มี
อ๋อใช่
ใช่ๆๆเออๆใช่
วัตถุดิบ ประเทศไทยกลับกัน
อะฮะมี
มีวัตถุดิบ
<laughs> วัตถุดิบ
วัตถุดิบ
แต่ไม่มีความรู้จึงไม่มีความต้องการอันนี้ก็คือหน้าที่ผม
เยอะมากงี้ เออ อ๋อนะฮะแล้วคุณต่ายเป็นไงบ้างครับจะมีผลงานอะไรยังไงไหมครับที่
ผลงาน มีไหมครับ
คุณต่ายตอนนี้เรียนปริญญาโทอยู่แล้วก็กำลังวุ่นทำ
อะ ฮะ
thesis อยู่
Thesis
ตอนแรกก็จะมารายการด้วยแต่วันนี้มีพบอาจารย์ที่จุฬาเพื่อที่จะต้องทำ
อ๋อ อา อ๋อพบอาจารย์
thesis ให้เสร็จ แล้วก็ยังจะมีงานพวกโฆษณาพวกการถ่าย
อืม
magazine อะไรอย่างนี้อยู่เรื่อย
อ๋อยังมีอยู่ งานยาวๆอนุญาตให้คุณต่ายทำไหมครับงานละครงานภาพยนตร์อะไรอย่างงี้
ๆ ก็ถ้าเกิดเป็นที่เขาชอบจริงๆก็โอเคแต่ว่าผมก็
<laughs> อะฮะ
ในขณะเดียวกันผมก็ต้องทำงานหนักเช่นเดียวกัน
อือฮึ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิด
อืม
เอางี้ดีกว่าครอบครัวมาก่อน
อา
อา
ถ้าไม่กระทบ
อา
ทั้งคู่ก็ต่างคนต่างที่จะมีสิทธิ์ให้สิทธิเสรีภาพในการที่
ได้อยู่
และอีกหนึ่งคำถาม
จะทำ
เออ
ทายาทครับพี่ทิม
พยายามอยู่ครับ
<laughs> <laughs> In process
ก็คือตอนแต่งมา3 ปีแรก3 ปีแรก2
ครับผม
ปีเนี่ยคือยังเที่ยวก่อนก็คือเรา
ครับ อาพักผ่อน
อืม
ก็คุม
อือฮึ
ครับผม
แล้วพอเริ่มปีหนึ่งนี่ก็คิดว่าผมก็อายุผมก็34จะ 35
อ
<laughs>
แล้วไง
าๆๆๆ
คุณต่ายยัง27 28
ครับผม
เออ
ยังเด็กอยู่ไม่เป็นไรแต่ว่าก็คิดว่าอยากจะมีนะแต่ว่าก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะก็
เนาะ
เออ
คือก็ต้อง
ใช่ องค์ประกอบหลายอย่างเหมือนกัน
องค์ประกอบหลายอย่างเหมือนกันแล้วก็คงต้องใช้เวลาผมคิดอย่างนี้ว่า
อือฮึ
ถ้าเขาจะมาเขาก็มาก็
ชเออ
อืม
คือเราไม่อยากจะไปฝืนธรรมชาติหรือว่า
ใช่
ครับ
ทำอะไรให้มันดูเป็นวิทยาศาสตร์มากจนเกินไป
ใช่ครับ อืม
อ่าฮะ
นะฮะ
ใช่ไหมประมาณ
อะผมเชื่อว่าวันนี้เราจะได้รู้จักกับ
ครับผม
อีกหนึ่งความคิดอีกหนึ่งความรู้สึกนะฮะแล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดออกมาเป็น
ใช่
Pocket Book ดีๆเล่มนี้ด้วยน้องวีนะครับนะฮะ
ครับผมคุณผู้ชมคนไหนติดตามในหนังสือแล้วติดใจนะฮะอยากจะติดตามเพิ่มเติม
อืม ครับ เออ ครับ
มีช่องทางผ่านทาง Facebook ต่างๆให้ติดตามกันด้วยนะครับให้พี่ทีมฝากนิดนึงแล้วกันเนาะกับช่องทาง
ครับ
IG แล้วก็ Facebook
ครับถ้าเกี่ยวกับหนังสือนะครับก็จะมี
ครับผม
Facebook ของทาง Spring Books นะฮะ
ครับ
ครับผม
อือฮึ
แล้วก็จะมี Facebook ของใน In Fan Club ซึ่งจะเป็นหัวแม่เรือในการที่จะ
อืม
PR หรือว่านำเสนอ
ครับ
ของส่วนตัวผมก็มี Instagram
ครับ
ทิมพิธาครับทิมแล้วก็
เออ
underscore PITA ชื่อผมนะฮะ
ครับ ครับผม
แล้วก็มี Facebook ของ My One Month Honeymoon My One Month Honeymoon ก็คือชื่อภาษาอังกฤษหรือที่เป็นชื่อคือลัมน์ของทางสุดสัปดาห์สมัยก่อนที่จะ
อ ม อืม
เปลี่ยนมาเป็นชื่อไทยว่าความรักคือการตกหลุมรักหลายๆครั้งครับขอบคุณครับ
อ๋อนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะก็สามารถเข้าไปติดตามกันได้
ครับผม
ยังคงเตรียมเล่ม3และเล่ม4นะฮะฝากกับพวกเราได้อีกนะฮะจะเป็นเรื่องราวอะไรน่าสนใจแค่ไหนนะฮะต้องติดตามเรื่องราวของคุณทิมด้วยนะครับแล้วก็ติดตามดูครอบครัวความน่ารักด้วยนะฮะกับคุณต่าย
ใช่แล้วครับ ใช่
Season Change ด้วยนะครับนะฮะวันนี้นะฮะสามารถติดตามได้ที่ร้านนายอินทุกสาขาทั่วประเทศนะครับวันนี้ขอบคุณคุณทิมด้วยนะครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณมากๆ
ครับขอบคุณ
นะครับ
นะครับพี่ทีม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้น้องวีว่าอะไรนะ
ฮะ
จะว่าอะไรนะ
กำลังจะบอกว่าไม่แน่ใจว่าจะยังเหลืออยู่หรือเปล่า แต่ใครที่ยังอยากได้อยู่ติดต่อเข้ามากันแล้วกันนะฮะโทรตอบคำถามกับเรานะผมย้ำอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันกับคำถามนะฮะว่า
ครับผม ฮะ ครับ
ใครหรืออะไรที่ทำให้คุณเนี่ยตกหลุมรักได้หลายๆ
อืม
ครั้งนะครับตอบได้ 092 246 5697 ครับ
ใช่ครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการด้วยนะครับ
ซื้อภาพพิธีกรวันนี้ขอบคุณเบนเชอร์แมนด้วยครับ
จะเจอกันได้ใหม่ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เที่ยงครึ่งจนถึงบ่ายโมงครึ่งทาง AmarinTV HD ช่องหมายเลข34นะครับผมก๊อปปี้ณัฐกรน้องวีระวีโรจน์และคุณทิมนะฮะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่เที่ยงครึ่งวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ